แขกรับเชิญวันนี้นะครับในช่วง Big Dose นะครับท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดรชมพูนุทโกศลากร เพิ่มพูนวิวัฒน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ อาจารย์สอนอยู่ที่มสว
ใช่ค่ะ
ประสานมิตรใช่ไหมฮะ
ค่ะศรีนครินทรวิโรฒ
ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับผมชื่อเรียกชื่อสั้นๆอยู่ที่สำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เราเชิญอาจารย์มาคุยเรื่องภาษีที่ดิน
ค่ะ
ซึ่งยังไม่จบนะฮะเพราะว่ารัฐบาลเขายังเดินหน้าเรื่องนี้อยู่
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้เขาชะลอเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม
อือฮึ
ถามอาจารย์นิดนึง อาจารย์มีที่ดินไหมฮะ
ก็มีอยู่บ้างค่ะ
ถามจริงถ้า
ไม่มากไม่เท่าคุณปลื้ม
ผมก็มีเล็กน้อย ผมถามนิดนึงถ้าอาจารย์ต้องจ่ายเนี่ย ถ้าต้องจ่ายนอกเหนือจากบำรุงท้องที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อาจารย์พร้อมจ่ายไหมในฐานะคนคนหนึ่งเนี่ย
ก็ต้องพร้อมจ่ายเพราะนี่ถือว่าเป็นหน้าที่พลเมืองขั้นเบื้องต้นที่เราควรที่จะต้องทำหน้าที่นะคะในการที่จะเสียภาษีเพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับในเรื่องเสียภาษีและโดยเฉพาะมันเป็นค่านิยมซึ่งเหมือนกับเราอยู่ที่บ้านมานะคะโดยเฉพาะเรามีรากฐานคนจีนนะพูดง่ายๆฉันก็เป็นลูกหลานคนจีน
ครับ ครับ
นะก็คือปู่ย่าตายายนะสร้างรากฐานให้เรามาใช่ไหมคะปลูกบ้านอุตส่าห์กว่าจะได้มาแต่ละหลังเนี่ยนะลงทุนโอ้โห decorate ข้างในเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสุดท้ายจะต้องมาเสีย
อืม อืม ทำไมต้องจ่าย
ในสิ่งที่เราอยู่ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติของเรา
ใช่ค่ะ
แต่หลักการนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนความคิดยากนะเพราะความรู้สึกเป็นทรัพย์สมบัติของเราทรัพย์สินของเราเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมต้องมาเสียเหมือนกับค่าเช่า
ค่ะ
ให้กับรัฐอันนี้จะปรับทัศนคติเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ นั่น ค่ะอันนั้นก็เป็นมุมมองนะคะถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำเรื่องภาษีเนี่ยคนกลัวครั้นคนกลัวเนี่ยก็ต้องทำยังไงให้คนยอมรับแล้วก็เข้าใจมันก็มาจากการศึกษามาจากพื้นฐานในเรื่องของการศึกษาที่จะต้องให้คนเรียนในเรื่องของสิทธิและหน้าที่พลเมืองให้มากตั้งแต่ปฐมวัยนะอันนี้เป็นขั้นเบื้องต้น
อืม ครับ งั้นอาจารย์อยากจะให้คนเข้าใจว่าบางทีการเสียภาษีกับทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพลเมือง
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งประเทศอื่นเขาก็ทำกัน
ค่ะใช่นี่ดิฉันยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งนะคะเราเคยอาจจะอยู่เองนะคะ บรรพบุรุษสร้างมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเราลงทุนของเราสร้างไปในที่ดินที่หนึ่งนะในขณะเดียวกันเนี่ยราคาของเราอาจจะเป็นเริ่มต้น500,000 บาทนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ปลูกสร้างบ้านขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็มีการขยายใช่ไหมคะของเมืองมีถนนตัดผ่านมีสาธารณูปโภคที่เข้าถึงนะคะมีห้างนะบิ๊กซีโลตัสนะคะหรือว่าห้างใหญ่ๆขึ้นมาอำนวยความสะดวกให้เรา
อืม
นะคะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาล
อืม ครับ
นะสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการที่เราไปสร้างบ้านอยู่ถูกไหมคะใช่ไหมคะมันมีสิ่งต่างๆเหล่านี้และในขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอนนะคะการที่จะมาบำรุงดูแลรักษาณปัจจุบันเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะเสียเฉพาะค่าขยะเท่านั้นถูกไหมคะที่เทศบาลจะมาจัดเก็บ
นี่ก็จริงก็จริง อืมอืม อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆแฝงอยู่ด้วยซึ่งเรามองข้ามไป
งั้นแสดงว่าราคามูลค่าของที่ดินของเราของบ้านของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ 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 ใช่
เพราะการลงทุนของภาครัฐ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทางแล้วก็การลงทุนของบริษัทเอกชนในพื้นที่ที่มีห้างสรรพสินค้าเพราะฉะนั้นเราความเป็นเจ้าของเราได้รับอานิสงส์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นนั่นคือตรรกะนั้นก็คือว่าเราควรที่จะ เสียอะไรบ้างกลับคืนไปสู่ภาครัฐ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่คุณปลื้มพูดว่าประเทศอื่นๆทั่วไปเนี่ยและในอาเซียนด้วยนะคะก็เสียภาษีแม้แต่กัมพูชานะคะประเทศเพื่อนบ้านเราก็เสียภาษีเช่นเดียวกันค่ะภาษีทรัพย์สินนั่นนะคะ
โอเค อืม อืม ที่เสียเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ดินเนี่ยอย่างที่เสียในปัจจุบันของไทยเราเสียภาษีบำรุงท้องที่
ค่ะค่ะ ค่ะมี2ตัวก็คือภาษีบำรุงท้องที่แล้วก็ภาษีโรงเรือน
ฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วคนก็บอกว่าอันเนี้ยเสียอยู่แล้ว
ค่ะแต่เสียน้อยมากคุณปลื้มเสียเท่าไหร่คะ
นะคือเราก็ ผมก็เสีย150 บาทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปผมถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ทำไมผมบอกว่าเสียตรงนี้ แทนที่จะต้องออกกฎหมายภาษีที่ดินใหม่เนี่ย มันต่างกันยังไง
ค่ะมันมีการศึกษามานานนะคะตัวนี้นะถึงได้อยากจะเรียนว่ากระทรวงการคลังถึง พร้อมนะคะแล้วก็ตอบรับนะคะนโยบายของรัฐบาลตั้งแต่แรกที่เข้ามาว่าพร้อมที่จะจริงๆทุกๆรัฐบาลด้วยนะคะเพราะมีการศึกษามานานเกี่ยวกับตรงนี้นะคะเมื่อกี้คำถามคืออัตราใช่ไหมคะ
อืมอืม คือเหมือนกับว่าเราเสียบำรุงท้องที่เราเสียภาษี
ค่ะ ค่ะค่ะ
โรงเรือน
ค่ะภาษี2ตัวนี้เป็นภาษีที่มีมานานมากๆแล้วก็เก่าแก่นะคะแล้วมันก็มีข้อบกพร่องมีช่องโหว่ทุกๆอย่างนะคะอย่างเมื่อกี้ที่บอก150 บาทเนี่ยอาจจะไม่
อืม
reasonable
อืม
ถูกไหมคะในการที่จะต้องจ่ายจริงของจริงอาจจะสัก500 บาทสมมุตินะคะเป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นเลยต้องมีการปรับเปลี่ยนและภาษีโรงเรือนเนี่ยจริงๆถ้า
อืมอืม ครับงั้น
ทางด้านเอกชนผู้ที่ทำพาณิชยกรรมนั้นเนี่ยนะคะจ่ายภาษีโรงเรือนเนี่ยจริงๆถ้าเขาจ่ายจริงๆนะคะอัตราภาษีใหม่เนี่ยจริงๆเขาอาจจะเสียน้อยลงด้วยซ้ำไป
ครับ ภาษีที่ดินที่เก็บในประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะยกเว้นที่พักอาศัยไหมถ้าเกิดมีบ้านของตนเองอยู่บนที่ดินไม่ยกเว้นเหรอ
ไม่ค่ะไม่ถึงได้เรียนว่ามันเป็นหน้าที่ขั้นพื้นฐานของพลเมืองที่จะต้องเสียนะคะดิฉันเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียคนขับรถแท็กซี่ก็เสียภาษีนะ 10%ด้วยแล้วเขาถามว่าอ้าวยูถามคำถามไอมากๆเนี่ยยูไม่เสียเหรอนะคะก็อึ้งไปเหมือนกันค่ะ
อื ม ฮะ อ๋อ 10% งั้น เรื่องนี้ที่มีการ เริ่มขึ้นมาในสังคมไทยเนี่ย
ค่ะ
ในมุมหนึ่งคือมันก็ถึงเวลาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยยังไม่เคยชิน
ใช่
ก็ต้องถ้าจะจ่ายก็ต้องนั่งทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าทำไมเรามีภาระที่จะต้องจ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เชื่อว่าคนไทยทำใจได้ไหม
คิดว่าได้นะ
คือ เออ
คิดว่าได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยครั้นคนที่จะเสียจริงๆเนี่ยนะคะผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่ามีที่ดินน้อยๆเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เสียอยู่แล้วนะคะก็คือแน่นอนเราอาจจะมีความรู้สึกว่าต้องมากระทบกับคนชั้นกลางอีกแล้วคนชั้นกลางจะต้องแต่ว่าอย่างที่เรียนก็ต้องจ่ายนะคะดิฉันยกตัวอย่างเสมอๆเนี่ยพูดกันในวงเพื่อนเนี่ยเราทานข้าวกันเนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ยนะคะมื้อใหญ่ๆเนี่ยบางที
อืม ครับ
2,000 3,000 นะหรืออัพเราจ่ายได้
อืม
นะคะบางคนทุกวันทุกอาทิตย์นะคะจ่ายได้
อืม
นะคะเราเสียภาษีตรงนี้นะคะเสียไม่ได้แล้วก็
อืม
นักวิชาการหลายท่านก็พยายามที่จะเปรียบเทียบง่ายๆกับเช่นว่าเรามีรถนะรถ1คันเสียภาษี 3,000 4,000 บาท
อืม
ต่อปีอันนี้ไม่ถึงด้วยซ้ำไปบางคนมีคันที่2คันที่ 3 อีกค่ะ
ก็ เออก็เสียอยู่ เออใช่จริงๆผมกินข้าวผมก็เสียค่าแวตนะถ้าผมไปกินร้านอาหารแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
มีรถยนต์ขับหนึ่งคันแต่ละปีก็หลายพันบาท
ค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าเอาไปดูเรื่องของบ้านเนี่ยอย่าบางทีถ้าจะเข้าใจมันก็คืออย่าไปคิดว่านั่นคือสิ่งที่ ต้องเป็นสิ่งที่ยกเว้น
ใช่ค่ะ
บางคนจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องยกเว้น
ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่ามีค่าเสื่อมอีกนะหักค่าเสื่อมอีกบางคนบอกโอ้โหอยู่มานานแล้วเก่าแก่ก็ยังมีการหักค่าเสื่อมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่แทบที่จะไม่ต้องแบบกังวลมากเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าอยากจะให้มองมุมกลับ
อืม
นะคะในการที่เราจะต้องมาเสียภาระภาษีตรงนี้เนี่ยแล้วเสียให้กับท้องถิ่นของเราเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองนะโดยเฉพาะนักการเมืองท้องถิ่นณปัจจุบันก็จะไม่มีอำนาจไม่หวังว่าต่อไปในอนาคตละกันก็จะไม่ได้มีอำนาจมากเนื่องจากว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเสียภาษี
อืมอืมอืม ครับ
ถูกไหมคะตรงนี้ให้กับท้องถิ่นเพราะฉะนั้นท้องถิ่นต้องอำนวยความสะดวกต้องดูแลนะคะแล้วก็รักษาเรื่องความปลอดภัยอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเรามากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนว่ามันมีสองหลักการที่คุยกันตอนนี้ก็คือว่าจะเก็บในที่ดินใน แต่ละจำนวนเนี่ยพอๆกันก็คือเก็บในอัตราที่ต่ำแต่เก็บอย่างกว้างขวางทั่วถึงเลยสมมติคุณมีแค่1ไร่หรือไม่ถึง 1ไร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ต้องจ่ายแต่อาจจะจ่ายไม่ถึง
ค่ะ
1% อย่างนี้แต่
ค่ะอย่าลืมว่าสิ่งที่กำหนดไว้ในกฎหมายเนี่ยเป็นเพดาน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการในการที่จะเก็บภาษีซึ่งดิฉันแน่ใจเลยว่า ท้องถิ่นจะไม่เก็บที่อัตราขั้นสูงนะก็จะต้องลดหลั่นลงมาตาม
อืม
ความจำเป็นนะคะค่ะ
ครับแต่คืออย่างนี้มันมีสอง concept นะอาจารย์คือ
ค่ะ
สมมุติว่าเพดานอยู่ที่แค่ 2%
ค่ะ
แล้วเก็บอย่างทั่วถึงคือสมมุติคุณมีแค่ครึ่งไร่หรือ 1ไร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณก็โดนเนี่ยสมมติ 0.1% ช่วงแรกแต่ในที่สุดอาจจะถึง
ค่ะ
1%
ค่ะค่ะ
หรือเก็บสูงไปเลยสำหรับคนที่มีที่ดินเยอะๆอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมี50ไร่ขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในมุมมองของผม50 ไร่เนี่ยเก็บ 6%
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100ไร่เก็บ 10%
อืม
หรือเยอะกว่านั้น
ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะให้เป็นอัตราก้าวหน้า
ก้าวหน้าแบบมากๆเลยนะไม่ใช่ก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆแบบ 0.1 แล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ <laughs>
1% อะไรเงี้ยแต่อาจารย์มองว่ามัน
ค่ะค่ะค่ะ
สองแบบนี้มันต่างกันตรงไหนในเชิงผลของมันที่เกิดขึ้น
อ่า ค่ะค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยก็คืออาจจะเหมือนกับว่าใครได้แค่ไหนก็ควรที่จะรับผิดชอบมากขึ้นถูกไหมคะนี่ก็คือตามหลักที่คุณปลื้มอาจจะคิดแต่ว่าในสังคมไทยเนี่ยนะนี่ฉันกลับมองว่าเราเนื่องจากว่าแค่จะเสียเนี่ยเรายังไม่อยากจะเสียเลยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นทีละหน่อยทีละหน่อยขยายฐานเรื่อยๆตามความจำเป็นของภาวะเศรษฐกิจน่าจะดีกว่าสร้างความเข้าใจให้คนที่รู้สึกว่าจะต้องรับผิดชอบจะต้องเสียก่อนนะคะจากนั้นเราค่อยขยายขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ โอเค อ๋อนั่นเหตุผลที่สมมุติว่าหลักการก็คือค่อยๆเก็บให้คนทำปรับตัวก่อนเนี่ย
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลที่เก็บไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
แต่เก็บอย่างทั่วถึง
คือรายได้เนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้มาจากภาษีอย่างเดียวถูกไหมคะรายได้ของรัฐแต่ว่าเราก็อาจจะต้องมุ่งเป้าไปอย่างอื่นเมื่อเรามีพื้นฐานในเรื่องของ
อือฮึ
ระบบภาษีอากรที่ดีแล้วที่คล้ายๆกับพอที่จะมีมาตรฐานนะคะเปรียบเทียบนะกับประเทศอื่นได้แล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องหารายได้จากแหล่งอื่นบ้างไม่ใช่เฉพาะภาษีอย่างเดียว
งั้นแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าจะเก็บสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่มี ที่ดินเยอะเนี่ย50 หรือ100ไร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็กระจุกตัวอยู่ไม่กี่กลุ่มเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะบีบให้เขา ต้องรับผิดชอบแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะต้องค่อยๆคลาย
ต้องคลายออกมาค่ะ
ขายที่ดิน
อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะคะในแง่ของการที่จะต้องมีภาษีตรงนี้เนื่องจากว่าเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้สามารถที่จะaccess หรือว่ามีเป็นเจ้าของได้บ้างถูกไหมคะนอกเหนือจากเพราะว่าเกิดมีความรู้สึกว่าจะต้องเสียภาษีแล้ว
อืมอืม อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่โฮไว้ดีกว่าทำประโยชน์ดีกว่าใช่ไหมคะหรือว่าเอาไปใช้ในแง่ของอะไรอะขายออกไปลักษณะนั้นนะคะแลกเปลี่ยนมือ
ครับครับแต่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคือหมายว่าหลักการก็คือว่าเก็บสูงๆแล้วเขาจะได้คลาย
ใช่มันต้องเกิดมันต้องเกิดสิคะ
แต่ว่ามันก็มีคนที่บอกว่าถ้าเกิดเก็บสูงแล้วปรากฏว่าการขายเนี่ยก็กลับขายไม่คนจนไม่ได้อะขายไปให้กับนายทุนคนอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันกลายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ ในแง่ของการที่เราจะบอกว่าสมบูรณ์ทุกอย่างสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะคงไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งในเรื่องของ ระบบนะคะแผนที่ภาษีที่ดีระบบการประเมินนะคะมูลค่าทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ดีนะคะมีระบบเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆทั้งในแง่ของเจ้าหน้าที่ที่จัดเก็บความรู้ต่างๆนะคะคือสิ่งที่ยังจะต้องพัฒนาอีกไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่า
อืม อืม
ดิฉันฟันธงแล้วกันนะสมมุติรัฐบาลบอกว่า
อืม
ตกลงเก็บแน่นอนระยะเวลาก็ต้องมีใช่ไหมคะคุณสมหมายบอกว่าอีก2ปี
อืม ครับ
นะคะเราอาจจะขยายเป็น4ปีก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะในแง่ของคือเริ่มยังไงก็ตามต้องมีการจัดเก็บเพียงแต่ว่าในแง่ของ transition ที่จะให้เกิดเต็มรูปแบบเนี่ยเราก็ให้เวลาท้องถิ่นได้ 2-4 ปีเป็นต้นนะคะ
ครับ ครับครับแต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ถ้าบังคับให้ทำในที่สุดคนก็ทำนะมันไม่ได้เหลือบากว่าแรงนะฮะถ้าจะใช้สำนวนไทยพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับอาจารย์ชมพูนุชกันต่อครับในเรื่องนี้แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องนั้นสักครู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ <laughs>
นี่คุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ชมพูนุท โกศลากรเพิ่มพูนวิวัฒน์นะครับ ผมก็เลยนั่งประเมินแล้วว่ารัฐบาลตอนแรกมาถูกทางแล้วก่อนที่ถอยชั่วคราวตอนนี้ที่
อืม ค่ะ
ค่อยๆเก็บอย่าง 0.1% เนี่ย
อ่าฮะ
ที่มันดูเหมือนว่า น้อยมากเนี่ย
ค่ะ
ให้คนปรับตัว
ค่ะ
แล้วมันจะได้ไม่มีแรงกระเพื่อมต่อต้านมากนักซึ่งแค่
ค่ะ
0.1 เนี่ย
0.1 เป็นเพดานด้วยนะคะ
0.1 ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมโวยวายกันนักหนาแต่ว่าโอเค
<laughs>
คือแน่นอนทุกคนโวยวายเพราะว่าต้องจ่ายเอง
ค่ะ
มันมีหลักการที่ว่าถ้าเป็นบ้านแล้ววันหนึ่งไม่มีงานทำ ผมมีบ้านไม่มีงานทำสมมติไม่มีทรัพย์สินเลย
อืม ค่ะ
คุณก็ต้องหาตังค์เนี่ย ไปจ่ายก็เลยมีคนบอกว่าเป็นภาษีที่ซุกหัวนอน
ค่ะ <laughs> อันนั้นเนี่ยก็คือมองในแง่ของคนที่เกษียณอายุหรือเปล่าคะค่ะค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในพระราชบัญญัติถ้ากำหนดไว้เนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของผู้ที่เกษียณอายุด้วยนะคะในแง่ของการเป็นเจ้าบ้าน
อ่าฮะใช่ใช่ ซึ่งหมายความว่า
ค่ะ
ไม่มันควรจะยกเว้นให้ไหมถ้าคุณเกษียณอายุแล้วคุณไม่มีงานทำอ่ะ
คิดว่าไม่ได้เป็นการยกเว้นแต่คิดว่าเป็นการที่จะลดหย่อนลงมานะคะค่ะค่ะ
อ๋อ ลดหย่อนให้กับเกษตรกรอันนี้จำเป็นไหมฮะ
คิดว่าจำเป็นค่ะคิดว่าจำเป็นแน่นอน
มันจะมีคนไปสวมสิทธิ์หาเรื่องเป็นเกษตรกรแล้วก็หาทางยกเว้นหรือเปล่า
<laughs> ก็มันก็คงไม่ง่ายเพราะว่าคำว่าเกษตรกรก็ต้องดูด้วยว่าครอบครองพื้นที่กี่ไร่ด้วยนะคะเพราะว่าเกษตรกรนะคะก็มีทั้งที่รวยและมีทั้งที่จนด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์มองว่าสังคมไทย จะรับไหวไหมถ้าเก็บสูงในที่สุดเนี่ยแล้วบีบให้องค์กรราชการ
อืม
คืออย่างเงี้ย ที่เป็นเจ้าของที่ดินเยอะเนี่ย กระทรวงกลาโหมเนี่ย
ค่ะ
กองทัพบกเนี่ยที่ดินมหาศาล
<laughs> เอ๊ะ <laughs> ค่ะค่ะ
สำนักงานทรัพย์สินที่ดินมหาศาล
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าหน่วยงานราชการต่างๆที่เป็นเจ้าของที่ดินเยอะๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือราชการทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ต้องเสีย
เขาต้องจ่ายด้วยเปล่า
ก็ต้องเสียสิคะ
แต่ตามกฎหมายนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับยกเว้นหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าเขาได้รับยกเว้นนะ
จริงหรือเปล่าคะ
คือนั่นถ้าตามหลักการเนี่ยองค์กรราชการต้องจ่ายด้วย
ค่ะค่ะค่ะ ก็ต้องเสียใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะให้เงินเยอะ มันจำเป็นไหมเราต้องมีรัฐสวัสดิการที่ดีที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะเป็นเหตุผลมากพอที่จะเก็บภาษีพวกนี้
ก็คืออย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดถึงรัฐถ้าพูดถึงคำว่ารัฐสวัสดิการนี่คือใหญ่เลยนะคะของทั้งประเทศแต่เนื่องจากว่าภาษีตัวนี้จุดประสงค์หลักคือของท้องถิ่นภาษีของท้องถิ่นที่จะนำไปใช้ในการบริหารจัดการ
อืม ฮะ อ๋อ เงินไปที่ท้องถิ่น
เป็นไปที่ท้องถิ่นเพราะฉะนั้นยิ่งง่ายนะฉันพยายามจะชี้ให้เห็นว่านี่ยิ่งง่ายเลยนะคะสำหรับประชาชนที่จะตรวจสอบนะคะ นักการเมืองนะคะหรือว่าข้าราชการที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองว่าปฏิบัติงานอย่างไร
อ๋องั้นมันทำให้เงินไม่กระจุกตัวอยู่ส่วนกลางด้วย
นะคะ ไม่ค่ะ
ก็คือปล่อยให้ระดับท้องถิ่นเขามีเงินในการบริหาร
ใช่ค่ะ
ตามนโยบายที่เขามองว่าเหมาะสม
ใช่ ใช่ก็มีค่ะมีหลายๆประเทศเนี่ยนะคะที่เขาจัดเก็บโดยส่วนกลางแล้วก็กระจายออกมานะคะก็เหมือนภาษีแวตของเราณปัจจุบันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของภาษีตัวนี้โดยหลักการก็คือท้องถิ่นคือผู้ที่รู้ดีที่สุดใช่ไหมคะว่าประชาชนเป็นยังไงปลูกบ้านตรงนี้เป็นอย่างไรเพียงแต่ว่าแน่นอนปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะต้องมีแน่สำหรับท้องถิ่นที่อาจจะยังมีเทคโนโลยีที่ยังไม่พร้อมมีคนที่ยังไม่พร้อมนะคะซึ่งก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปตรงจุดนี้ค่ะ
ในการพัฒนาพื้นที่ อืม เที่ยวถ้าที่อาจารย์ได้คุยกับนักวิชาการกันเองในเรื่องพวกนี้เนี่ยเขามองว่าประเทศไทยควรจะเดินหน้าต่ออย่างไรหลังจากที่รัฐบาลดูเหมือนว่า
ค่ะ ค่ะ
ยัง
อืม
ไม่ชัดเจนว่าจะเอายังไงต่อ
ค่ะก็คือจริงๆเนี่ย หลายๆคนเนี่ยนะอันนี้ดิฉันพูดได้เฉพาะเท่าที่ดิฉันพูดคุยเท่านั้นเนี่ยนะคะก็มีความคิดเห็นในเห็นด้วยนะคะแล้วก็เห็นด้วยมากกว่าภาษีมรดกด้วยซ้ำไป
อืม อืมอืม อืมอืม
นะหลายคนยังแปลกใจว่า
มันแฟร์กว่า
ทำไมถึงหยิบยกเรื่องภาษีมรดกขึ้นมาแต่ดิฉันก็พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นว่านั่นคือเชิงสัญลักษณ์
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็การพัฒนาบ้านเมืองขึ้นมาในหลายๆมุมเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ การคลังเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันเอื้อประโยชน์ในส่วนที่เขาเรียกว่าไม่ใช่การคลังด้วยค่ะ
อืม งั้นการช่วยหาเงินให้เพื่อให้มีให้คลังได้เงินเยอะขึ้นอันนั้นอาจจะเป็นโจทย์รองด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือสิ่งที่สำคัญคือมันทำให้คนรู้สึกว่า มีความรับผิดชอบ
ใช่
ต่อสังคม
ค่ะแล้วมันก็เป็นการกระจายรายได้เป็นเรื่องของเพิ่มการลงทุนให้กับท้องถิ่นด้วยซ้ำไปถ้าเกิดสมมติว่าท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีสาธารณูปโภคที่ดีและพร้อมถูกไหมคะคนก็อยากที่จะต้องเข้ามาลงทุนด้วยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นผลพลอยได้ที่จะต้องเกิดแน่นอน
ผมแบ่งเสียงวิจารณ์ออกเป็นสองกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งคือฝ่ายที่ต้องการวิจารณ์รัฐบาล
อือฮึ
และเอาเรื่องนี้มาวิจารณ์รัฐบาล
ค่ะ
ก็เลยไปกดดันรัฐบาลว่าทำไมมาขึ้นภาษี
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือกระเป๋าสตังค์ตนเองได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ก็เลยโวยวายแล้วก็ไม่อยากจ่ายภาษีที่ดินแล้วก็พยายามล็อบบี้ให้สนช. ให้ครม.ไม่เอาด้วยเนี่ย
<laughs> ค่ะ
แต่ว่า อันนี้ไม่ใช่คิดว่า จิตสำนึกของคนไทยเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงคนที่ออกมาโวยวายนะผมพูดถึงทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาน่าจะมีความรับผิดชอบกับเรื่องนี้ได้ใช่ไหมคือมันไม่เคยมีการทำโพลใช่ไหมว่าคนพร้อมกับเรื่องนี้ขนาดไหนใช่ไหม
ยังไม่มี
แต่ว่า ดูจากศักยภาพของคนเนี่ย concept เนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ เกินความสามารถของคนไทยที่จะมีจิตสำนึกเรื่องนี้
ใช่ค่ะแต่ดิฉันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะคะคืออาจจะยกเว้นในกลุ่มที่แน่นอนเป็นนายทุนนะคะผู้ที่ถือที่ดินนะคะตระกูลทั้งหลายเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วในที่สุดถ้าออกมาเขาก็ต้องจ่ายแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นภาระกับเขามากเท่าไหร่
ฮะ อืม ถูกต้อง
นะคะแต่ในขณะเดียวกันมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเอกชน
อืม
ใช่ไหมคะแต่กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคนที่ไม่เคยเสียอยู่บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เคยเสียแล้วจะต้องมาเสียตรงนี้ก็คือคุยกันไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าโอเคจะต้องมาเริ่มนะคะสร้างค่านิยมใหม่นะให้กับคนกลุ่มนี้นะในขณะเดียวกันนะในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยเท่าที่ฉันได้พูดคุยมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเสียด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าโอเคนะคุยกันในเรื่องของประเด็นการลดหย่อนเรื่องของอัตราเรื่องของอะไรต่างหากที่ยังไม่ลงตัว
อืม อืม อืม
นะคะที่อาจจะทำให้ยังมีข้อถกเถียงแล้วไม่สามารถที่จะผลักดันออกมาเป็นร่างกฎหมายได้
เขาอ้างที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้ไม่ควรทำภาษีที่ดินตอนนี้เนี่ยฟังขึ้นไหม
คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเชิงจิตวิทยาเท่านั้นนะคะสำหรับดิฉันว่าโอเค อาจจะมี นายทุนหรือว่าเอกชนนะคะผู้ลงทุนค่อนข้างที่จะกังวลมากเพราะว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยผลกระทบภายนอกมันคือสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้แล้วเขาก็กังวลใจ
ฮะ ฮะ ครับ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ จะเริ่มให้มีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีอย่างที่เรียนนะคะก็อย่างน้อยก็ต้อง2
อืม มันยากมันยาก
ปี
ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้น มันเวลาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันยังอีกไกลเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวให้ได้
แต่ก็เป็นที่พิสูจน์มาหลายๆรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถ้าเสถียรภาพไม่มีเนี่ย ผลักดันการปรับโครงสร้างภาษีอย่างนี้เนี่ยยากมาก
ใช่แต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นค่ะคุณปลื้มเพราะว่าเราเข้าสู่สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะทั้งประเทศอื่นๆในอาเซียนต่างๆที่จะเป็นคู่แข่งเราขึ้นมาและในขณะเดียวกันเนี่ยสังคมที่ก้าวไปสู่สังคมผู้สูงอายุเราต้องมีเงินค่ะที่จะเตรียมพร้อมพวกนี้
ใช่ไหมมัน ครับ ผมก็มองว่าถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ดันเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลอื่นเนี่ยยากที่จะกล้าที่จะ
ค่ะดิฉันพูด
ผลักดันเรื่องนี้
ค่ะก็พูดอยู่เสมอค่ะก็ตั้งความหวังไว้กับรัฐบาลนี้จริงๆแล้ว
คือโอกาสมีไม่มากเพราะว่าหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะผลักดันเรื่องนี้อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็มันก็มาเหมือนกับว่ามาตกมาที่ภารกิจของรัฐบาลนี้ที่จะดันเรื่องนี้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าเก็บจริงๆมันเยอะกว่าภาษีมรดกไหม
เยอะกว่ามากค่ะก็อย่างที่เรียนภาษีมรดกก็คงเป็น
ใช่ไหม เป็นแค่สัญลักษณ์โอเค
ได้เพียงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเองค่ะ
อันนี้เก็บได้มากแต่ว่าในอนาคตน่ะมันมีวันหนึ่งที่จะ มาไม่ใช่แทนที่นะ มันสัดส่วนเทียบกับภาษีรายได้นิติบุคคลน่ะ
ค่ะ
มันจะต่างกันแค่ไหน
มันคนละแบบเพราะว่าภาษีเงินได้ใช่ไหมคะทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนั้นเนี่ยเก็บโดยกรมสรรพากรนะคะก็คือส่วนกลางใช่ไหมคะแต่ว่าภาษีตัวนี้ก็คือท้องถิ่นเทศบาลกทม
อือฮึ อือฮึ
พัทยาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคือผู้ที่เราที่จะต้องไปจ่ายภาษีให้
แต่ว่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีที่มีผลต่อการพัฒนาระดับชุมชน
ใช่ค่ะใช่ใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจด้วยซึ่งสำคัญมาก
มากกว่า โอเค หลังจากนี้เนี่ย จะมีมันต้องมีงานวิจัยอะไรอีกไหมที่ออกมาบ่งชี้ว่านี่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นหรือ
อืม
ในภาคส่วนนั้นเนี่ยมันมีมากเพียงพอแล้วมันแค่อยู่ที่ว่าจะมี พลังทางการเมืองที่จะดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ค่ะก็คือถ้าถามเนี่ยจริงๆแล้วงานวิชาการณปัจจุบันเนี่ยมีเพียงพอ
อืม
นะคะเราทำกันไปจนกระทั่งถึงว่าลองประเมิน
อืม
มาแล้วด้วยซ้ำนะเป็นแปลงๆไปเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในเขตนนทบุรีเนี่ยนะคะว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่จะต้องเสียเท่าไหร่อัตราที่ทำกันเนี่ยสูงกว่าณปัจจุบันที่ได้ทำร่างกันออกมาด้วยซ้ำที่เราได้ยินแล้วก็พูดคุยกันก็คือถามว่าท้องถิ่นพร้อมไหมนะคะหลายท้องถิ่นพร้อมแต่ก็แน่นอนมีหลายท้องถิ่นที่ยังไม่พร้อมนั้นก็หน้าที่ส่วนกลางละนะคะที่จะต้องมาทำหน้าที่ในการที่จะเป็นพี่เลี้ยง
ฮะ ครับ อืม อืม อืม
นะคะให้ท้องถิ่นนั้นเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเองได้
ครับครับก็เดี๋ยวรอดูว่าถึงเวลาพอศึกษารอบใหม่เนี่ยกระทรวงการคลังจะเสนออีกครั้งหรือไม่นะครับขอบคุณอาจารย์ชมพูนุชมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ The Daily Dose ทาง Voice TV